วันนี้ได้มาเยือนสักทีนะครับ เขาฉลากครับ ไม่ได้มานานเนาะแล้วก็ วันนี้มาเก็บ gain ด้วย หลังจากที่ เทรล ที่โผล่มาจากเทรล E นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้มากันนานมากมาเก็บ gain ก่อนนะ ก่อนที่จะไป CM นะครับ เดินเล่นๆนะครับ วันนี้อากาศดีมากๆ เหมาะมากนะครับผมเมื่อวาน long run ไป เอ้ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว long run ไป วันนี้มาเก็บ gain บ้างนะครับ วันนี้โชคดีจริง ๆ ครับ อากาศดี ตอนนี้มาถึงประมาณตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงที่ เขาฉลากครับ อากาศโคตรดีเลยดีกว่า มันไม่มีแดดเลยครับ เนาะ สบายสบายแล้วก็คนไม่เยอะมากด้วย ตอนเช้าน่าจะคนเยอะแหละนะครับเนาะ โอเค จ้ะ ครับผม ประมาณนี้ นี่ เจอ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นวันนี้นอนสบายครับวันนี้ นะครับ นอนหลับปุ๋ยสบายใจเลยเห็นไหม มีเหลือบตามองนิดหน่อยด้วย เห็นไหม โอ้ สวยสวย คือมัน นานมากเลยนะที่ไม่ได้มา คือ ส่วนใหญ่แล้วถ้า จะใกล้การแข่งขันขึ้นมาผมก็ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว long run ไปแล้วมาราธอนไปนะครับผมก็ วันนี้ ก็จะมาเก็บ gain นิดๆหน่อยๆเอาแบบ ชิวๆแล้วกันนะ ไม่ได้ถึงกับเกณฑ์ที่เราลงแข่งไว้หรอกนะครับ เพราะว่า วันนี้ เอาแฟนไปเดินช้อปปิ้งที่ศรีราชาเซ็นทรัลศรีราชานะครับผมเพิ่งเปิดใหม่ แล้วเราก็แวะมา เก็บ gain ตรงนี้ วันนี้ ง่ายๆเอาแต่พี่หมอมาด้วย อ๋อเรามาจำทางผิดนะนี่ เทลอีนะ เมื่อสักครู่นี้ นะครับ ผิดเมื่อสักครู่นี้น่าจะเป็นเทล A นะอันนี้คือทางออกมาจากเทล E นะครับ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอ้ย เงียบดิ เงียบจังเงียบจัง อันนี้ไม่ได้เอากล้องมานะเอา iPhone 13 Pro มาถ่ายนะครับนะ คือตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ ชันที่สุดแล้วอ่ะ <laughs> นะ โคตรชันนะต่อจากนี้ทัดชันล้วนๆแล้วครับ ในวิดีโออ่ะ คงมองไม่เห็นนะว่ามัน เนินมันชันแค่ไหนนะครับ เห็นไหม ลิบๆเลย อันนี้ ชันรัวๆครับซึ่ง การที่ชันรัวๆมันก็คือ ใกล้จะถึงแล้วจ้ะนะครับด้านบนครับ บนนี่แหละอีกประมาณ100 เมตรก็ถึงแล้ว เนี่ยครับถ้าใครเห็น ศาลเจ้าพ่อ หมื่นผานะก็ ถึงแล้วครับทางนี้เป็นทางเทรลนะซึ่ง เราจะไม่ขึ้นครับ เราจะ ขึ้น ไปจนสุดนู่นนะตรงประตูรั้วครับ ไป นะครับแล้วเราก็ลง วนกันอยู่อย่างเงี้ยแหละนะ โอ้สวย นี่ โอ้ย จริงๆเกมมันต้อง300นะเนี่ย ทำไม GPS ลงต่อดีกว่า เนี่ยตอนนี้เรา กำลังดาวฮิล ซอยยิกเลย เท้าซอยยิกเลย <laughs> นะ โอ้โห สุดยอด มีทางจักรยานนะครับผมแต่จริงๆไปเทรลก็ได้เหมือนกัน โอ้ย คือดาวฮิลนี่แม่งลำบากอย่างคือว่า มันจะหยุดแล้วมันหยุดไม่ได้เว้ย นะ โอ้ไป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  โอ้ย